สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ ค่ะ ก็มาอัปเดตนะคะ เด็กๆที่บ้านสามบุญค่ะ ช่วง ช่วงบ่ายๆนะคะ แม่น้อยก็เข้าไปเล่นกับเด็กๆอีกนะคะ ก็ไปเจอน้อง อ่า พี่บุญทวีนะคะ พี่บุญทวีของเรานอนเปลแบบนอนแบบเหยียดยาวมากเลยนะคะ แล้วก็มาดูเพื่อนๆกันนะคะ ก็จะมาอยู่บนชั้นสองนะคะ พอแม่เข้าไปก็จะบางตัวก็จะตื่นนะคะ อันเมื่อกี้ก็เป็น อ่า พี่บุญส่งนะคะ อันนี้เรามาดูน้อง อ่า บุญเติมนะคะ ยังคงเล่นของเล่นที่แม่น้อยพาเล่นอยู่นะคะ ดูนะคะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นของเล่นอีกอันนึงนะคะ เล่นจนพังแล้วนะคะ ไอ้ตัวลายๆรูปเต่าเต่านะคะ คือแม่น้อยเอาขึ้นยังไงก็เอาขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนมันพับไปยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เด็กๆเล่นแล้วแบบลายขยับลงไปข้างล่างเลยนะคะ ลายเต่านะคะ โอ้ย ทีนี้ก็ซ่อมนะคะ แล้วเอามาซ่อมข้างนอกนะคะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะ เรามาดูน้องบุญเติมเล่นกันนะคะ ดูค่ะ โอ้ยใส่ชุดหล่อด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพี่ อ่า บุญพานะคะ นะคะ ดูฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า พี่บุญโฮมเด็กอ้วนของเรานะคะ เนี่ยค่ะ พากันเข้ามาเล่นของเล่นนะคะ ชมเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ เห็นเด็กๆน่ารักก็เอาลงคลิปมาให้พ่อๆแม่ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะบอกแบบอะไรหรือไงก็คือ เอ่อ เห็นภาพน่ารักคลิปน่ารักเด็กๆทำแบบตัวน่ารักน่ารักก็ ก็อยากเอามาลงให้กับพ่อๆแม่ เอฟ ซี ได้รับชมด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะ ดูสะ คือช่วงที่เขาเล่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ ดูนะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ เขาเด็กๆนะคะ เล่นแบบวัยกำลังซุกซนนะคะ น้องบุญเติมกับน้องบุญตานะ พี่ๆก็ซุกซนเหมือนกันละค่ะ เพราะว่าเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆก็จะแบบตื่นตระหนกตกใจ แล้วก็ว่าลงมาเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ดูดูค่ะ ดูท่านอนเล่นนะคะ <laughs> อยู่ก็เออ ก็น่ารักไปหมดนะคะ วัยกำลังน่ารักค่ะ นะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านค่ะ อ่า แม่น้อยลืมกราบขอบพระคุณคุณน้านะคะ ช่องถุงทอง อ่า ที่ซื้อผ้าถุงนะคะ ผ่านทางช่องถุงทองแมวสามขานะคะ ก็ขอให้คุณน้ามีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณนะคะ